นะฮะของคนที่อยู่ข้างหน้ามาถึงตรงจุดกึ่งกลางก่อนแพ้นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงแล้วก็หุยเล่หุยหุยเล่หุยอย่างนี้นะ
จ้ะ ดึงไปข้างหลังนะลูกดึงไปข้างหลังนะคะ เอาไหมมีใครอยากเสริมทัพทีมนี้ไหม
ขออีกหนึ่งคนฮะอีกหนึ่งคน
กำลังไม่พอค่ะมีไหมคะ ต้นกล้าเหรอคะ อยากเชิญเล่นใช่ไหมคะได้
สู้ไหมคะ
โอเค
สู้ไหมครับ
อ่ะโอเคค่ะ
เด็กไปไหนหมดฮะตอนนี้
พร้อมไหม
คนนี้ได้ไหมฮะคนนี้นะ
เดี๋ยวนะ
คุณจอยคนนี้น่าจะดึงได้นะฮะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวรอตั้งแต่เชือกเลยค่ะ
ไม่ไหว โอเค
เอาละค่ะ
มิลินสู้ๆนะสู้ๆนะลูก เราอยู่ตรงหน้าดูนะฮะ
ดูไซส์น้องสิคะลูกเอาล่ะพร้อมนะเดี๋ยวให้สัญญาณนะ1
โอ้โห
2 3ค่ะ
ดึงดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาผิดพลาดผิดพลาดแล้วผิดพลาด
ดึงดึงดึง ดึง ดึง ดึงดึงเร็วมิลินดึงดึงดึง
โอ้โห
เร็ว
ดึงลูกดึงเลยลูกดึงเลย
เร็วเร็ว เอาดึงดึงสู้สู้ดึงสู้สู้
ดึงไว้ดึงไว้
อีกดึงไปอีกอีกอีกเริ่มดึงเริ่มดึง อีกห้ามตกเวลาดึงห้ามตกเร็ว เร็วมิลินสู้มิลิน โอ้ ไม่น่าเชื่อ
นี่จะบอกว่าอะไรไหมน้องมิลินเนี่ยเขาดูไปด้วยเขามองกล้องคุณพ่อไปด้วย
ไม่น่าเชื่อแขนมิลินเท่ากิ่งไม้นะดึงได้เยอะขนาดนี้เลยเก่งมากเก่งมาก
มองกล้องไปด้วยนะยิ้มไปด้วย
คุณจอยต้องไปให้กำลังใจน้องฝั่งนู้นด้วยนะฮะ
เดี๋ยวตอนแรกนี่